การเจริญเมตตาเนี่ยท่านบอกว่า เราเจริญเมตตาแล้วให้รวมแดนอยู่ รวมแดนก็คือทำจนไม่เห็นความแตกต่างระหว่างคนต่างๆ คนสี่คนเช่นหนึ่งก็คือคนที่รักคนที่เคารพเช่นพ่อแม่ครูบาอาจารย์สองก็คือมิตรสหายที่รักกันมาก สามก็คือคนที่เป็นกลางๆไม่รักไม่ชัง ไม่ค่อยได้รู้จักกันเนี่ย เป็นกลางๆแล้วก็สี่คือในศัตรูถ้าสามารถรวมแดนก็คือเจริญเมตตาแล้วเนี่ย รวมไม่เห็นความแตกต่างระหว่างสี่คนนี้ได้ ถือว่ารวมแดนสำเร็จการเจริญเมตตานั้นก็ ถือว่า เข้าขั้นนะเข้าขั้นที่เป็นเมตตาที่เป็นอัปปมัญญาโดยท่านเล่าเรื่องว่า ถ้าเผื่อมีโจรเนี่ยมาจับก็เป็นสามคนใช่ไหมคนที่รักคนที่เคารพคนที่เป็นกลางๆคนที่เป็นศัตรูแล้วก็ตัวเองถ้าโจรมาถามว่าจะฆ่าคนสักคนหนึ่งจะเอาคนนี้ไปบูชายัญหรือจะจับตัวไปเนี่ยจะให้ใครจะยกใครให้ให้กับโจรถ้า ยังเลือกได้นะยังเลือกว่าก็ถือว่ายังรวมแดนไม่สำเร็จต้องไม่เห็นความต่างระหว่างสี่คนนี้เลยในวิสุทธิมรรคท่านว่าอย่างนั้น